ขบวนเจ็ดสองห้านะครับหกโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ต้นทางแยกท่าม่วงไปทางกาญจนบุรีนะครับมาครับลงแล้วนะครับ รอบเช้านะครับผม หกโมงสามสิบเจ็ดนะ มาครับหัวเป้านะครับมาแล้ว อ่าซ่อมนะครับมาแล้ว สี่สองศูนย์สองนะครับ ไปแล้วนะครับ ผ่านรูทองนะครับต่อนะครับที่ขบวนสองหกศูนย์นะครับเดี๋ยวจะวิ่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้ว มาแล้วนะครับขบวนสองหกศูนย์นะครับต้นทางน้ำตกไปทางธนบุรีนะครับ ออกไปเจ็ดโมงห้าตามเวลานะครับวันนี้ครับลุงบิ๊กขี่นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ โอ้ยเดทลงเดทเลยนะครับ ลงเดทเลยนะครับ อากาศหนาวนะครับ เอ้ยโดโดเดเดเลยครับ มาครับสองศูนย์ครับลุงบิ๊ก
พี่ก็ไปที่ไทย
มาครับอ่านซ่อมนะครับวันนี้ โอวีดมาเลยนะครับ สี่สองหนึ่งเจ็ดนะครับ ไปแล้วสองศูนย์ครับ โอ้ลุงบิ๊กก็บอกทักทายโบกมือนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับไปแล้วไปเดเดโดเดเลยนะครับ ไปแล้ว เก้าศูนย์เก้านะครับ เกิดเรียบร้อยครับ ครับเป็นดีเซลรางครับ ฝาท้ายหนึ่ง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 นะฮะ ขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ นะครับผ่านลงนะครับสองฝั่ง ลงเรียบร้อยครับ จะมาทางท่ารอนะครับ มาแล้วอัสตอม สี่สองหนึ่งแปดกับสี่สี่หนึ่งเก้านะครับส่งพ่วงสองหัว ขบวนเจ็ดสองหกนะครับ ออกตามหลังสองห้าเจ็ดนะครับ สิบเอ็ดโมงสิบนะครับ ราคาลงแล้ว โอ้โห ยังจะลันล้อไป ไม่ดีเลยครับ รถไฟมาเร็วนี่ก็ชนไปละ
ฝ่าไฟแดงยังมองได้
ฟ้าไฟแดงด้วยนะครับ มาแล้ว สี่สองหนึ่งแปด ครับขบวนสองห้าแปดครับ เวลาสามโมงครับตรงเป๊ะ ราคาลงกันเลยครับ ลงเรียบร้อยครับ ใช้เป็นรถจักรอัลสตอมนะครับ มาแล้วครับ ควันดำมาเลยครับ เครื่องแบบนี้ฮิวสติ๊กครับ ซี ซี หนึ่งเก้า
ลงไปสองหัวนะครับ ขบวนสองห้าเก้านะครับ ชลบุรีน้ำตกนะครับ กันลงเรียบร้อยครับ ครับเป็นอะตอมนะครับ สี่สองหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับผ่านไปแล้วเข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับ มารับขบวนเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ โอ้ฝนตกมาหนักมากครับ
หัวกันสูงครับตอนนี้ฝนตกหนัก
มาเวลาห้าโมงครับ
สี่โมงห้าสิบเก้านะครับผม
อาคารก็ลงครับสองฝั่งครับ
มาลงแล้วครับสองฝั่งนะครับมาแล้ว
ลมจะช้าแล้วลมแรง โอ้ลม สาดมากครับลมสาด
ทำไมมันทำอย่างนั้นอ่ะ
ครับไปดีเซลรางครับ มองไม่เห็นเลยครับฝนตกหนัก หนึ่ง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 ฮะสองหนึ่ง ขบวนฟ้าครับ อ๋อฝนตกครับ ตกหนักเกินออกไม่ได้ครับ ตกผ่านไปแล้วนะครับ